รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
เมื่อได้มาเยือนเมืองเหนือนอกจากการได้มาชื่นชมธรรมชาติที่งดงามแล้ว สิ่งที่จะละสายตาไปไม่ได้ก็คือความงดงามด้านศิลปวัฒนธรรม และประเพณีที่ยังเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศ วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติ ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นอารามที่สง่างามแห่งหนึ่งของภาคเหนือ เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาติพันธุ์หลากหลาย โดยในทุกๆปีช่วงเทศกาลออกพรรษา จะมีการจัดงานประเพณีปอยเทียนหลวง เพื่อเปิดโอกาสให้ชาติพันธุ์ต่างๆได้นำศิลปะวัฒนธรรม การแสดงออก ทั้งการรำฟ้อน การแต่งกายตลอดจนการแสดงออกบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของชนเผ่าต่างๆ โดยในปีนี้จะมีความคึกครื้นเป็นพิเศษเนื่องจากมีชาวบ้านและชนเผ่าต่างๆมาร่วมงานบนดอยเทวนาคราชอย่างมากมายสำหรับงานบุญกฐินสามัคคีวัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติถือเป็นการจัดพิธีที่ยิ่งใหญ่มีการแสดงออกทางพุทธศาสนาที่งดงาม มีการประกอบพิธีสืบชะตา รับขวัญเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ร่วมบุญอย่างเข้มขลัง ถือเป็นหนึ่งในวัดดีพระดังแห่งภาคเหนือที่นักแสวงบุญและนักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด อารามแห่งนี้เป็นศาสนสถานที่มีความเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างสมัยพระเจ้าฝางราวปีพุทธศักราช 2155 ได้รับสถาปนาขึ้นมาใหม่โดยพระเดชพระคุณเจ้าพระราชกิติสุนทรเจ้าอาวาสวัดเจดีย์งามอำเภอฝาง ปัจจุบันวัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติได้พัฒนาเสนาสนะเกือบสมบูรณ์แบบแล้ว ตั้งเด่นตระหง่านอยู่เหนือดอยเทวนาคราช อุดมไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย เริ่มตั้งแต่พระแม่กวนอิมหยกขาวพระศรีอริยเมตไตรองค์ใหญ่ พระบรมธาตุเจดีย์พระเจ้าห้าพระองค์ พระศรีสักยมุนีพระพุทธรูปยืนที่มีพุทธศิลป์งดงาม รวมทั้งองค์พระพุทธรูปเชียงแสนทรงเครื่อง พระประธานอุโบสถ ตลอดจนท้าววิรุณปักษ์เจ้าแห่งเทพนาคาทั้งปวง คงเหลือเพียงส่วนฐานพระอุโบสถ ที่ต้องใช้แผ่นทองตกแต่งอีกจำนวน 45,000 แผ่น หากสาธุชนท่านใดได้มาเยือน หรือประสงค์จะร่วมบุญปิดทองฐานอุโบสถ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ โทรศัพท์ 081-764-4220 081-764-4220